คลิปนี้เราจะมาเย็บซิกแซกเพื่อเก็บริมผ้า ไม่ให้ริมผ้าที่เราเย็บ หลุดลุ่ย ถ้าใครที่เขามีจักรโพ้งเวลาเย็บเสร็จแล้วนะคะเขาก็ไปใช้จักรโพ้งเพื่อเก็บริม แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้จักรกระเป๋าตัวเล็กๆของเราเย็บซิกแซกได้นะซิกแซกก็จะเป็นแบบนี้นะคะซิกแซกแล้วแต่ว่าแซกเล็กแซกใหญ่ขึ้นอยู่กับเรานะ มาเดี๋ยวพี่รีจะใช้แซกเบอร์เบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ด จากแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน การเย็บแซกเก็บริมเราจะประกบคู่แบบนี้ก็ได้ประกบคู่แล้วก็เย็บไปเลยหรือเราจะแยกแบะตะเข็บแบบนี้นะคะแต่กรณีที่เราแยกแบะตะเข็บ นะคะบางทีผ้าของเราบางหรืออาจจะหลุดลุ่ยถ้าบางและหลุดลุ่ยนะพี่รีจะพับก่อน พับ แล้วก็ค่อยซิกแซกนะมันจะต่างกันนะผลลัพธ์ที่ได้มันจะต่างกันโดยส่วนตัวพี่รีชอบแบบพับนะคะพับแล้วก็ซิกแซกแบบนี้นะคะมันดูเรียบร้อยแต่ว่าถ้าผ้าหนาเรามาเย็บแบบนี้มันก็มันมันจะหนาเกินไปในบางจุด เราก็เลือกดูว่าผ้าหนาหรือไม่หนาเนาะมาอันเนี้ยพี่รีประกบคู่เลยนะเย็บซิกแซก อันนี้ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเราก็จะเย็บแบบนี้แหละ เข็มเขาจะยิงไปมาไปมาแซกตามตัวนี้เลยก็คือเบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ การเย็บแซกมันก็จะได้แบบนี้นะนี่ป้องกันชายหลุดลุ่ย มันจะได้แบบนี้นะคะ ข้างนอกเขาก็จะเป็นสมมติอ่าเป็นแบบนี้นะข้างนอกที่เราเย็บก็จะเป็นรอยต่อแบบนี้ พอข้างใน ถ้าเราไม่เย็บมันก็จะหลุดลุ่ยถ้าเรามีจักรโพ้งเราก็ไปโพ้ง มาอีกแบบหนึ่งที่เราโพ้ง กรณีที่เราต้องการโพ้งแบบพับเย็บแบบนี้นะคะอันนี้มันก็จะทนหน่อยมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยหลุดลุ่ย เพราะว่าอะไรเพราะเราพับนะเป็น พับหนึ่งรอบนะคะเราพับ ถ้าแบบนี้พี่รีก็จะโพ้งแบบนี้นะคะ แซก กรณีที่เราแทรกแบบแยกแบบตะเข็บนะคะ เราจะ สมมติว่าเราเย็บประกบคู่ทีนี้เราต้องการแบตะเข็บแบบนี้ พี่ลีจะพับลงไปหาข้างล่างนะ พับลงไปข้างล่างแบบนี้นะจะไม่ได้พับขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราพับ ซิกแซกเสร็จมันจะดูเรียบร้อยนี้นะคะหงายแบบนี้นะ อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ จุดผ่าอยู่ตรงนี้ หงายมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ พับนิดเดียวประมาณ ไม่ถึงหนึ่งกระเบียดนะคะ พับนิดเดียว พับนิดเดียว เอาอันนี้ ได้แล้ว มาพับมานิดนึง พับมา เย็บไปพับไป แต่พับริมเล็ก พับน้อยๆนะคะ อันนี้พี่รีจะพับพับอยู่บนตีนผี แต่ว่าถ้าเราไม่ถนัดเราก็พับให้เขาอยู่ด้านล่างก็ได้ อยู่ข้างล่างตีนผี แบบนี้นะคะ แต่บางครั้งพอเราเย็บไปเย็บมามันอาจจะอยู่ด้านบน แต่ไม่เป็นไรให้เราค่อยๆค่อยๆเย็บไป พอเราพับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือจุดที่พับ แต่พอเราใส่นะคะ พอเราใส่เราใส่หรือเราเอาไปรีด อันนี้เขาจะอยู่ด้านด้านโชว์แบบนี้ ส่วนไอ้ที่มีจุดพับเนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่าง แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกัน เราก็แบออกมาแบบนี้ แบออกมาแบบนี้ อันนี้คือข้างลำตัวนะ เราก็ปัดตัวอื่นๆไปให้หมดนะคะ อันนี้เป็นแผ่นเดียวกันนะ จุดนี้เขาจะเป็นจุดต่อ แต่อันนี้เป็นแผ่นเดียวกัน พับขึ้นบน นิดนึง ยกตีนผีขึ้น โพ้งไปเลย อ่ะ แซกแซกซิกแซกไปเลย การเย็บซิกแซกแบบนี้เราจะใช้ทดแทนการเย็บโพ้ง เราไม่มีจักรโพ้งเราก็จะใช้วิธีนี้แทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง หรือชิ้นส่วนไหนก็ตาม เราก็เก็บเก็บลักษณะแบบนี้ เลือกแบบที่หนึ่งก็ได้ หรือแบบที่สองนี้ก็ได้ ถ้าเราพับไม่เยอะนะ ถ้าเราพับไม่เยอะ เศษผ้าที่มันมันเหลือออกจากจุดที่เราแซกมันก็จะเหมือนจะเกินไปนิดเดียวแต่ถ้าเราพับแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือเยอะ แล้วก็ฝึกพับเนี่ยถ้าพับน้อยๆมันก็จะอยู่ในกรอบนิดนึงแบบนี้ อันนี้เป็นผ้าที่ลุยง่ายนะผ้าเขาเขาลุยง่าย แล้วพอเราเอาไป สมมติถ้าอันนี้เป็นข้างเสื้อข้างเสื้อ อันนี้คือด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวลารีดแบะแบตะเข็บ นะส่วนอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้คือซิกแซกแบบนี้ อันนี้เขาก็จะยังลุยอยู่ถ้าผ้าเราลุยเขาก็จะยังลุยอยู่ อันนี้คือวิธีการเย็บซิกแซกเพื่อเก็บรายละเอียด แทนการโพ้ง